สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทย ของปู่ 07 เข้าไป 3 งวดติดๆ เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง มีใครได้ใครตาม ของปู่ 07 ไหมเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณปู่ 07 เด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ รัฐบาลไทยแม่นสุดๆ พ่อแม่พี่น้อง อย่ากระพริบสายตา อย่าละสายตาเด้อ มื้อนี้ติดตามชมไปนำกัน ว่าปู่ 07 จะให้ตัวไหนมาเนาะ เอาไว้เป็นแนวทาง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน มื้อนี้ก็มาวัดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาบรรยากาศในวัดมาให้เบิ่งเนาะ ถ้าใครจะตามของปู่ 07 ให้หลายหางก็จริงพ่อแม่พี่น้อง ตัดให้ออกไปหมด เหลือเน้นๆ เจาะๆ ว่าจะเป็นตัวไหนยังไงแบบไหน รอติดตามชมไปนำกัน บรรยากาศในวัดก็เงียบสงบดีพ่อแม่พี่น้อง วัดบ่อยู่ไกลดอก อยู่ใกล้ๆ แถวบ้านมาดามเนาะ มากับเพื่อนๆ หลายคน สี่ห้าคน มีแต่สาวๆ ไปดูตัวเลขแนวทางของปู่กันเลยดีกว่าเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นรัฐบาลไทยของปู่ 07 พ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใด มีไผได้ไผตามปู่ 07 บ่น้อ เข้าไปสามงวดติดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดยังบ่ได้สังเกต มาสังเกตไปนำกันบาดนี้ ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ได้ตามเนาะ มาเบิ่งไปนำกัน หรือว่ามีใครได้ใครตามไหมเนาะ คันมีผู้ใดได้ตามคอมเมนต์มาแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ของปู่ 07 เข้าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง งวดนี้ถ้าจับในกรอบสี่เหลี่ยมนี่สิเข้าเทิงบนเทิงล่างเด้อค่ะ สิเข้าเทิงบนเทิงล่างแล้วก็แตกสามตัวเด้อค่ะเด้อ ถ้าใครเก็บเอาอยู่ในนี่ แตกสามตัวพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เข้าบนล่าง แต่ปู่ไม่จับสามตัวให้เนาะ เลขหกตัวมาห้าตัวพ่อแม่พี่น้อง อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมมีหกตัว มาห้าตัว แตกบนล่าง แตกสามตัว คันผู้ใดเอาเป็นเนาะ นี่แหละเพิ่นว่าออกแล้วจั่งสังเกตเห็น จั่งรู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถึงได้รู้ว่าเป็นจั่งใดมาแบบใดเนาะ เอา เฮามาติดตามชมไปนำกันว่าของปู่สามงวดเข้าตัวไหนมั่ง รัฐบาลไทย บัดนี้บ่ต้องไปตามแล้วฮานอยลาว บัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาจับตามองไทยของปู่เด้อ จับตามองไทยของปู่ สามงวดติดๆ ตัดก็เป็นตัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาไว้เหลือไว้ก็คือเหลือไว้สุดยอดบ่นี่งวดนี้จงไว้เนาะจงไว้แค่3หางพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ภาษาไทยแจ่มภาษาลาวจงไว้เนาะเอาไว้แค่3หาง เข้าไปเต็มเต็ม63ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับปู่มาเบิ่งนำกันบาดนี้อีพ่ออีแม่เอ้ยออกแล้วจังรู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนบ่ทันรู้กะเดากันสุคนเนาะแล้วงวดก่อนหน้านั้น เข้าไปที่61ตรงๆสังเกตพ่อแม่พี่น้องมาสังเกตไปนำกันบาดนี้เอามาสัมมนาตัวเลขไปนำกันจะได้เอาไว้เป็นแนวทางจะได้รู้เนาะจะได้รู้จะได้เห็นว่าเป็นจังใดเบิ่งปู่ให้มาหลายก็จริงแต่ตัดนะคะตัดเหลือไว้แค่6หางเข้าไปตรงๆแบบไม่ต้องกลับจับตามองเด้อว่าของปู่สิเข้าตรงๆเมื่อทั้ง3งวดบ่งวดนี้ก็เข้าไปที่8338เข้าตัวเน้นตัวจอดแต่เข้าตัวกลับรัฐบาลไทยออก221ล่างออก38ตัวรูดมาทั้งบนและล่างตัวรูดมาทั้งบนและล่าง2กับ3แล้วก็ขีดค่าให้พ่อแม่พี่น้องของปู่ขีดที่ว่าบ่เอาเนาะไม่เอาคือไม่เอาแม่บ่มาอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยของปู่ตัวที่เพิ่นเอาออกเนาะเอาเฮามาสังเกตงวดนี้บาดนี้ถ้าใครจะตามรัฐบาลไทยของปู่เดี๋ยวมาดามจะเฮ็ดให้ไปนำกันให้เห็นจะๆไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะให้เห็นกันไปจะๆเลยว่าเป็นจังใดแบบใดเอาตัวใดตัดตัวใดถิ่มเบิ่งแหน่ตัดออกคักต่อออกแน่เนาะเอาฉายาใหม่ของปู่07ปู่สายตัดเหลือไว้แต่ตัวที่ออกเก่งเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่จงไว้แต่ตัวที่สิออกแหมตัวบ่ออกแล้วว่าตัดถิ่มให้หมดว่านี่แหมไว้เข้าท่าอยู่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะได้จอดท่าบัดนี้ล่ะที่เฮาคันนั่งเรือก็ได้เนาะถ้านั่งเครื่องก็จะเข้าจอดเทียบชานชาลาแล้วบัดนี้เนาะถ้านั่งรถทัวร์ก็สิเข้าชานชาลาคือกันพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งไปนำกันว่าปู่ให้ตัวไหนบาดบ่เป็นการเสียเวลาเขียนไว้ให้แล้วเรียบร้อยมีแต่สิได้ขาออกบาดนี่พ่อแม่พี่น้องจะได้ขาออกว่าปู่ขาตัวใดเน้นให้ตัวใดเบิ่งไปนำกันเลยแบบบ่ต้องกระพริบสายตาอย่าละสายตามาดามสิให้เบิ่งไปนำกันว่าปู่เฮ็ดมาจังใดเนาะค่ะเนาะอ่ะมาเบิ่งไปนำกันปู่ให้วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง7กับ8เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ7กับ8แล้วในกรอบสี่เหลี่ยมมีตัวใดเนี่ยแคปหน้าจอไว้เขียนไว้เขียนไว้พ่อแม่พี่น้องเขียนไว้เอาสำหรับคนที่ตาไม่ดีเนาะมาดามสิอ่านให้เด้อ เลขในกรอบสี่เหลี่ยมเลข6ตัวจะมี6มี7มี8นะคะข้างบน ตีตารางไว้ค่ะข้างบนเขียนเลี่ยงไปจากซ้ายไปหาขวาหรือจากขวาไปหาซ้ายก็ว่าไปแต่ว่าจะมี6มี7มี8แล้วก็ข้างล่างเรียงข้างล่างค่ะให้ตรงกัน1แล้วก็2แล้วก็3นะคะ เอา รูดบนล่างวันนี้ในงวดวันที่2นะคะปีนาค่ะปีนา บ่แม่นปีนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ปีนาค่ะ ปีนาวันที่2ค่ะปู่ให้รูด7กับ8 2ตัว9หางแต่มีตัวเน้นตัวจอบาทนี่พ่อแม่พี่น้องแต่ มีตัวเน้นตัวเจาะ แต่มีตัวเน้นตัวเจาะมาเบิ่งน้ำกันว่าปู่ให้เน้นตัวใดเจาะตัวใดนี่พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ ปู่จะ เหลือไว้กี่หางพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่น้อผู้ตาบ่ดีเหลือไว้ให้แค่3หางเด้อค่ะเด้อ เหลือไว้ให้แค่3หาง เหลือไว้ที่7เนาะรูด7วงกลมที่7มาบัดนี้มาดามสิจัดให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวเขียนเด้อผู้เขียนเด้อ ผู้แคปหน้าจอบ่เป็นบ่ทันเนาะ แล้วมาดามสิ ฉีดกากบาทที่ปู่บ่ให้บ่เอาเนาะ อ่ะปู่ให้มานะคะ9หางก็จะมี61 62 63 62ไม่เอา63ไม่เอา แล้วก็จะมี71 72 73 73ไม่เอา แล้วก็จะมี81 82 83 81ก็ไม่เอา82ก็ไม่เอา83ก็ไม่เอาเหลือไว้ให้แค่3หางพ่อแม่พี่น้อง เหลือไว้ให้แค่3หาง ปาดติโทษแตงโมแตงสร้าง จัดไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาทนี่ บ่ตามบ่ได้แล้วบาทนี่บ่ตามบ่ได้แล้วผู้ใดบ่ตามผู้นั้นบ่ได้เด้อค่ะเด้อ ใครไม่ตามคนนั้นไม่ได้นะคะ นี่เป็นงวดนี่เนาะค่ะเนาะแล้วงวดก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเด้อมาดามให้เบิ่งว่าปู่เฮ็ดมาจังใดเนาะค่ะเนาะ งวด16 ธันวาพ่อแม่พี่น้องนี่ปู่ให้มา นี่ปู่ให้มาแบบนี้นะคะ ที่มาดามเขียนนี่ตัวเดียวกันค่ะกับตัวนี้เนาะ ตัวเดียวกัน เข้าไปที่63ตรงๆแบบไม่ต้องกลับเหลือ3หางคือกันกับงวดนี้พ่อแม่พี่น้อง เอาว่าจังใดบาทนี่ยับเข้ามาแล้วไปเห็นชัดกะเห็นกันแล้วไปพ่อแม่พี่น้องเห็นชัดเจนหรือยัง จะได้เอาไว้เป็นแนวทาง จะได้เอาไว้เป็นแนวทางไปหยิบจับลอตเตอรี่โอ้ยมาดามคือสิได้ตามปู่แล้วเด้องวดนี้เนาะสิได้ว่างของเจ้าของทิมแล้วของเจ้าของกับเขาแต่ตัวรูดพ่อแม่พี่น้องจับคู่บ่แม่นเนาะ รัฐบาลไทย แต่ว่าตัวรูดยังมาอยู่ เอาไปผสมประสานกันแล้วพ่อแม่พี่น้องของมาดามสิเด่นตัวใดเนาะงวดนี้เนาะ ดับตัวไหนเด่นตัวไหนนะคะ เอา มากระจัดขัดกระพานพ่อแม่พี่น้อง ตัวที่เหลือนะคะ วงกลมสุดๆเอาพ่อแม่พี่น้องมาดามสิบอกเด้อบัดนี้เด้อของปู่นะคะมาดามอ่านให้เรียบร้อยแล้วเนาะคือสิจำกันได้อยู่คันจำบ่ได้กลับไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเด้อคันกลับไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งก็เบิ่งให้จบมาดามก็สิกราบงามๆบนตักละค่ะ เนาะ <laughs> จะได้ซอยกันไปในทุกแง่ทุกมุมพ่อแม่พี่น้อง ตัวที่เหลือที่ไม่วงกลมโอที่ไม่เอาโอที่เอาเนาะอ้าวเว้าบ่ผิดก็บ่แม่นมาดามอีกละ ตัวที่เอามีแค่3หางพ่อแม่พี่น้อง ก็จะมี61 71แล้วก็72 61 71แล้วก็72อ้าวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของปู่07เนาะ ปาดงามงามงามงวดที่3เด้อนี่โอ้งวดที่3เด้อนี่เข้าไปนี่ งวดที่3แล้วนะคะงวดที่4สิมาบ่ปีหน้าค่ะปีหน้า ปีหน้าเป็นต้นปีเปิด ปีใหม่ปีหน้าสิเป็นจังใดวันที่2นะคะ วันที่2เดือนมกราคม 2568เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อผู้ใดสิโชคดีใส่ปีหน้าบ่ เตรียมตัวแคปหน้าจอ แล้วเราก็มาดูว่ามีของใครมั่งเนาะของเพื่อนๆนะคะ ของเพื่อนๆที่เข้าไปของอเสรีเด้อค่ะเด้อ ของอเสรีก็เข้าไปที่36เด้อค่ะ ของอเสรี อ่ะ แล้วก็ของ ปู่บุญมี ของปู่บุญมีแตกบนล่างค่ะสูตรข้ามเสียน ของปู่สิมี2สูตรเด้อพ่อแม่พี่น้องรัฐบาลไทยมาดามสรุปให้ใน7เซียนโอ้ใน8เซียนดังนะคะ ถ้าใครยังไม่เห็นกลับเข้าไปดูได้ปัสสิวาเลขออกแล้วจังมาเว้าสู่ฟัง มาดามลงคลิปให้ก่อนแน่นอนก่อน1วัน ก่อนรัฐบาลไทยจะออกสรุป8เซียนดัง ของปู่บุญมีแตกบนล่างเข้าตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ทั้งบนและล่าง เข้าไปติดตามชมได้ แล้วก็ของเอาแต่ภูเขากับพ่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตัววิ่งตัวรูดเขาหลายคน เขาหลายคนเขาหลายคนตัววิ่งตัวรูด แล้วก็ไอ้นี่จะเป็นของดีๆเนาะค่ะไอ้นี่พุ่นเด้เดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้องเป็นหยังเนาะไอ้นี่ บนอย่างเดียว เลขที่ไม่มาด้วยกันไปกลับ เลข10คู่นี่ไปกลับบ่มานำกันบนอย่างเดียว ผ่านพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ ออก863ไม่มาไม่มี บ่มานำกันอีหลี รอติดตามชมเด้อของอ.สุพรรณ ให้มารัฐบาลไทยหวยที่ไม่มาด้วยกัน บนอย่างเดียว ไปกลับ ไม่มาด้วยกันบ่มาอีหลีบ่มีจักตัวพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ารัฐบาลไทยออก63อยู่ในนี่10คู่โอ้ประหยัดเงินไปได้หลายมาดามบ่เสียเพิ่นมาดามไปซื้อ3003พร้อม เสียเงินดิ่มซื่อๆพ่อแม่พี่น้อง อ้าวเฮามาติดตามว่าของอ.สุพรรณ เพิ่นสิให้มาแบบใดสิขอเพิ่นไปอยู่คันอ.สุพรรณได้ยินนี่ค่ะฟ้าวเอามาให้ในเด้อรัฐบาลไทยเด้อ10คู่บนอย่างเดียว ที่ไม่มาด้วยกันเลขที่ไม่มาด้วยกันเนาะ มาดามว่า FC ต้อง จับตามองเพราะว่า เฮาลดต้นทุนไปเยอะมากพ่อแม่พี่น้องถือว่าเจ๋งสุดๆ10คู่นะไม่ใช่คู่เดียวนะ ไม่มาด้วยกันบนอย่างเดียวรอเด้อค่ะของอ.สุพรรณ เอามาให้น้ำแน่คันได้ยินข่าวก็ได้เนาะค่ะเนาะขอบกราบขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นถ่าอยู่เนาะ กราบขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าเด้ออ.สุพรรณเด้อ เอามาให้แน่เนาะค่ะเนาะอ.สุพรรณ เป็นรัฐบาลไทยเนาะเลขที่ไม่มาด้วยกันพะนะของเพิ่นเนาะถือว่าเจ๋งมากๆเก่งสุดๆถ่าอยู่ถ่าอยู่เอามาให้แน่ถ่าอยู่ เอาแล้วก็ของซองสุวรรณเด้อค่ะ ของซองสุวรรณเข้าไป 1221 นะคะ รัฐบาลไทย รอติดตามชมยังไม่ได้ให้มาเนาะค่ะเนาะเอามาแคปหน้าจอของปู่ไปนำกันบาดนี้ใครจะตามของปู่ 07 เนาะค่ะเนาะของปู่ 07 ให้มากันเข้าได้สิตามของปู่แคปหน้าจอ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่ 07 เด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วเลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเลขไม่เข้าไม่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัย แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อถ้าใครมีน้ำใจอยากแบ่งปันปู่ขันผู้ใดได้เนาะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูยังไม่ติดตามวันนี้ห้ามพลาดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเหลือแค่3คู่นะคะ 61 71 72เด้อค่ะ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้ไปเสี่ยงไปฝันซะก่อนเด้อปีหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ